ผมได้จัดกิจกรรมเอาชีวิตรอดจาก Wake Up Ruj โดยมีคนมาร่วมเล่นเกือบ 100 คนนะครับ ทุกคนห้ามใช้อาวุธใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีหน้าที่วิ่งหนีเอาชีวิตรอดอย่างเดียว ใครรอดคนสุดท้ายได้เงินรางวัล 300 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะไป อย่าลืมใช้โค้ด WakeUpRuj ในการซื้อแว่น OPHTUS ด้วยนะครับ โอเคครับ เริ่มแล้วนะครับ เอาชีวิตรอดจาก Wake Up Ruj นะครับ รอดคนสุดท้ายได้ 300 นะครับ ใครรอดคนสุดท้ายได้ 300 แอบได้ทั้งแมปเลยนะ ลงไปวิ่งหนีได้ทั้งแมปเลยนะครับ ใครดูวงเก่งๆ ก็น่าจะชนะไปนะเกมนี้นะครับ รอดคนสุดท้ายได้ 300 มา เดี๋ยวจะเริ่มแล้ว เอาชีวิตรอดจาก Wake Up Ruj 13 วิ 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Let's go ผมไม่บอกหรอกว่าผมจะลงไหน ผมจะลงไปเซอร์ไพรส์ motherfucker
Hello, motherfucker.
92 คนนะครับ มา เจอกันหน่อย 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 92 คน ไปแล้วหนึ่ง <laughs> เขาลืมผมปะวะ ไปแล้วสองไปแล้วสองเขาลืมคิดปะวะว่ามันต้องแอบผมอะโอ้น่าสงสารมากเลย รอตั้งนานได้เล่นแป๊บเดียว ผมเห็นพี่ว่ะ มีคนคอมเมนต์ว่าผมเห็นพี่ว่ะ จริงปะเนี่ย มันมุดทรายอยู่หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย เจอคน เจอคน โอ้ยไม่โดน แน่ เฮ้ย นายเห็นเพื่อนเราเปล่า เอาไปไหนแล้ววะ นี่ หนีไปแล้วมั้ง เฮ้ยเจอ อุ้ยอุ้ยโดน โดน โดน อุ้ย อยาก ยิงโอ้โหมันกระโดดเร็วมาก โอ้โหมันกระโดดเร็วมาก หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว โอ้ยไม่ได้ว่ะ มีคนมุดทรายอยู่ใกล้ๆผมด้วย ผมได้ยินเสียงอ่ะ ผมได้ยินเสียง นี่ไงนี่ไงนี่ไงทุกคนเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ไหนวะไอ้เหี้ย ยิงอย่างยากเลย โอเคไปแล้ว3ไปแล้ว3เมื่อกี้ผมเห็นแบนดาโลเลียนวิ่งอยู่ในนี้ แต่มันต้องเข้าวงว่ะเดี๋ยววงไกลมาก ผมไปก่อน <laughs> ไปไหน เฮ้ยอย่าสร้างดิ เนี่ยบอกเราสร้างแคมป์ เก๋เสียใจด้วยครับเหลือ70กว่าคนนะทุกคน ผมว่าถังขยะมี ไม่มีว่ะเอาตัวนี้ก่อนเลยกันนี่ไม่อยู่ในถังขยะ เสียใจด้วยครับ โว้ โห ขอโทษด้วยครับ เพิ่งยิงไป9คนเองนะที่เหลือแม่งยังเหลือเยอะเลย เฮ้ยไม่โดนได้ไง เฮ้ย นักบินนักบินไม่โดนเลยทุกคนว่าเขาตายไหม ผมมันกระโดดยิงยากหน่อยมันกระโดด โอ้ เร็วไป เอาใกล้ๆก่อน ในถังขยะนี่ไง <laughs> ผมว่าแล้วโอ้ยผมว่าแล้ว เฮ้ย เฮ้ยไปไหนวะ โอ้เกือบ โอ้เสียใจด้วยครับ <laughs> ไม่เนียนไม่เนียน ไม่เนียน เฮ้ย โอ้โหกล้ามากกล้ามากลงมาเก็บของข้างหลังผมโคตรกล้าเลยว่ะ ตายไหม เหลือ57คนผมเพิ่งยิงไป12เองอะ เสียใจด้วยครับ เสียใจด้วยครับ หุยไม่ตาย วงแม่งก็โอ้โหวงมาจบภูเขา <laughs> วงก็ดันมาจบภูเขาอ่ะ <laughs> สวัสดีครับ ก็น่าสงสารเลย โทษด้วยครับ ไอ้นี่น่าจะตามหลังผมมาป่ะเอาไม่ใช่ เหลืออีก48คนเลยเหรอ ขอโทษด้วยครับ โอ้โหเพียบเลย คือผมยิงมั่วนะผมไม่ได้เลือกนะว่าใครอะไรยังไงนะครับผมยิงไปมั่วเลยนะ <laughs> เพียบเลย เพียบเลย เฮ้ยไอ้นี่ลิฟต์ว่ะเอาหน่อยเอาหน่อยเอาคนลิฟต์หน่อย เฮ้ยกระสุนหมด กระสุนหมด เฮ้ยอุ้ย อุ้ย ได้ ได้เลยได้เลยได้เลยมีการตอบโต้มีการตอบโต้ มีการตอบโต้20เหลือ36โอ้โหยังเหลือเยอะอยู่เลย36คน โอ้โห36คน เหลือเยอะจังวะเฮ้ยมาซื้ออะไรอ่ะเดี๋ยวดูก่อน ไอ้ตัวนี้ขายอะไรวะ โอ้ขายปืนระเบิด ผมซื้อได้ปะไม่ได้ไม่มีตังค์พอ <laughs> โอ้ตรงนี้เพียบเลยตรงนี้เพียบเลย โอ้ยดูดิ อุ้ยเอายังไงเอาแล้วแต่ เอาใต้บันไดใต้บันไดใต้บันได ใต้บันได ไอ้พวกสร้างไอ้พวกสร้างผมเอาก่อนเลย เอาไอ้พวกสร้างก่อน อุ้ยไอ้ ตาย ตาย ตายดิอย่างงี้
Bruh.
What the fuck เอาใหม่ <laughs> ทุกคน ยังอยู่กันไหมเอ่ย เอาใหม่นะผมตายนะมันต้องเริ่มใหม่นะฮะเพราะว่าไม่งั้นก็จะเป็นการเอาชีวิตรอดในวงอ่ะนะ ต้องเอาใหม่ นะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าใครได้ใครรอดคนสุดท้ายเกมนี้ไม่แจกตังค์แล้วนะเพราะผมตายเดี๋ยวเอาใหม่เกมหน้านะครับเดี๋ยวเอาใหม่เกมหน้า ย้ำนะไม่ได้แจกตังค์แล้วเพราะว่าผมตายนะครับเดี๋ยวเอาใหม่เกมหน้านะ โอเคเดี๋ยวเอาใหม่เกมหน้านะครับเดี๋ยวเอาใหม่เกมหน้าเดี๋ยวมาดูแล้วกันว่า ขอดูจนจบแล้วกันว่าใครจะชนะรอบนี้ ซวยอ่ะ แม่งเอ้ย <laughs> รอบนี้ไม่ได้แจกตังค์นะย้ำทุกคนที่เล่นอยู่นะครับผมไม่ได้แจกตังค์แล้วนะผมแจกรอบต่อไปนะเพราะว่าผมตายนะครับ ย้ำนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหดูมันสร้างกันเต็ม โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะรอดคนสุดท้ายแล้วกันนะ <laughs> ตาย ตาย ตายป่ะเฮ้ยมีปลา เฮ้ยลิฟต์เข้าลิฟต์ดิเอ้ยหนุ่ม แต่เข้าไปก็เท่านั้นอ่ะวงมันไอ้นี่แล้ว เข้าไปก็ไม่ช่วยอะไรอย่าเข้าถ้าเข้าเองตายถ้าเข้าเองปั๊มยาไม่ได้ ไอ้นี่ชนะแน่นอนคนเนี้ย คนนี้ชนะแน่นอน หรือว่ามีคนโหดกว่านี้วะหมดแล้วเหรอ มีคนโก้กว่านี้เหรอ มีคนโก้กว่านี้ใครวะ AG Folk YT ไอ้นี่เด็กเล่นประจำกับผมเลยคนนี้ รอดเหรอ ยังมีคนโก้กว่านี้เหรอ เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย ทีนายโมดิฟว่ะโมดิฟี่ว่ะโมดิฟายโมดิฟี่ทุยโมดิฟายนะฮะ ทีนายโมดิฟายชนะไปแต่ผมบอกแล้วนะว่าผมไม่ได้แจกตังค์นะครับ มาย้อนไลฟ์ดูได้นะเพราะว่าผมตายนะครับต้องขอโทษด้วยถ้าคนเดิมชนะผมให้500เลยนะถ้าคนเดิมนะครับย้ำถ้าคนเดิมชนะเมื่อกี้ ชื่ออะไรนะ T9 Modify ถ้าคนเดิมชนะผมให้เขา500เลย